สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ในเกม Black Clover M กันอีกแล้วนะครับผมและวันนี้ ผมจะมา test ดวงตัวเอง ซึ่งเซิร์ฟ test ผมเคยสุ่มตั๋ว100ตั๋วไปแล้ว วันนี้ผมได้มาตั๋วฟรีๆ80 ตั๋วเพราะว่าผมเล่นเนื้อเรื่องไปแล้ว มันโอ้โหเกมแบบแจกดีมากๆ แจกตั๋วตอนนี้คือตั๋วผมมี 42 ใบ แล้วเพชรตอนนี้ผมมี 5,000 กว่าเพชร ผมก็จะใช้ 4,000 กว่าเพชรแลก 38 ใบเพื่อให้ได้มาซึ่ง 38 ใบแล้วตอนนี้เราจะได้ 80 ใบครับ 80 ตั๋วเราไปเช็คดวงกัน นี่คือผมยังไม่เติมเลยนะ แล้วเดี๋ยวมีเติมแน่นอน เดี๋ยวมีเติมแน่นอนนะครับผมเราไปอัญเชิญกัน ตู้ซีซั่นที่ผมแนะนำนะครับผมให้แนะนำว่าสุ่มแค่ตู้ซีซั่นตู้อื่นไม่ต้องสุ่มครับตู้นี้ไม่ต้องสุ่ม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 สุ่มแค่ตู้ซีซั่นอย่างเดียว ไปเช็คดวงกันครับว่าผมจะดวงดีขนาดไหน แล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไป ผมน่าจะเติมอัดแล้วก็มา สรุปแพ็คให้ฟังว่าแพ็คไหนน่าเติมบ้างในคลิปถัดๆไปนะครับผมเอาล่ะวันนี้เรายังเป็นสายฟรีอยู่ ผมยังไม่เติมสักบาทมาเช็คดวงกันก่อน มาเช็คดวงกันก่อนว่า 80 ใบของผมจะได้ SSR กี่ตัว ใน rate ของในนี้นะฮะ ในตู้ซีซั่นเนี่ยก็จะมีตัวละครนะครับแอสตายามิฟ้าแอสตาแดงนะยามิฟ้า แล้วก็มีโมซาสีเขียวนะครับ ซึ่ง ต้องสุ่มตัวไหนต้องเอายามีฟ้านะครับผมแต่แอสตาแดงก็สำคัญเพราะว่าจะเอาไปไต่หอได้ มันจะมีพี่น้องตระกูลซิว่าที่ไต่หอผ่านไปหลาย ๆ ชั้นแล้วอ่ะมันจะมีตระกูลซิว่าที่เป็นสีเขียวนะครับผม2ตัวต้องใช้แอสตาแดงในการผ่าน แล้วก็เนื้อเรื่องมันจะมีติดลาเดสที่เป็นสีเขียวต้องใช้แอสตาแดงผ่านเหมือนกันแอสตาแดงก็น่าจับจองเหมือนกันนะครับผมแต่ยามีฟ้านี่คือ meta จัดๆเพราะว่าไฟฟ้าออกอุปกรณ์สีแดงด่านอุปกรณ์สีแดงด่านที่ 15 ส่วนมิโมซาสีเขียว ตัวในเกม ตัวละครทุกตัวตอนนี้จนถึงเซิร์ฟญี่ปุ่น ไม่มีตัวไหนที่เป็น SSR สีเขียวและเป็นสาย healer เลย นอกจากมิโมซาสีเขียว เพราะฉะนั้นมิโมซาสีเขียวก็สำคัญสำคัญทั้ง 3 ตัว อยากได้ทั้ง 3 ตัวเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็จัดไปแล้วมันจะมีการ์ดด้วยนะครับผมซึ่งการ์ดมีแลกในร้านค้าได้เอาเศษทองไปแลกได้นะครับผมเอาล่ะพูดมาเยอะแล้ว80 ใบ 80 ตั๋ว จะได้สักกี่ตัวกัน มาอัญเชิญ อันแรกมา ครับตรงนี้ครับ แล้วลืมตาอ้าปากไป ไม่ลืมตาอ้าปากไม่เป็นไร เรามี 80 ตัว เราต้องได้อยู่แล้วสักตัวหนึ่งนะสักตัวหนึ่งเรากด skip ได้นะครับ แล้วก็ ละผมทำคลิปเกี่ยวกับการตั้งค่า เกมไปแล้วนะครับ มีสามารถ skip แอนิเมชันในการสุ่มได้นะครับสำหรับใครที่ สุ่มเยอะๆนะครับ ข้ามได้นะครับผมข้ามแอนิเมชันตรงนี้ไปได้ข้ามไปได้เลย นะครับผมสอนไปแล้วนะครับอ้าวไม่ลืมตาอ้าปากอีกแล้วโอ้โห เหมือนมัน จะมีกลิ่นแล้วนะ เหมือนมันจะมีกลิ่นแล้วนะ
僕はマリス。
อะไรกดข้ามไปอีกทีหนึ่งโอเค มาลุยกันต่อเกมนี้มีอะไรให้พูดเยอะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรหรืออยากให้ทำคลิปอะไรบอกมาได้สำหรับวันแรกต้องทำอะไรผมทำคลิปไปแล้วเหมือนกันนะครับผม ครับ เพชรเนี่ยเน้นสุ่มกาชาเลยครับไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมไม่โอ้โหไม่ลืมตาปากเยอะ3 โลผ่านไป จริงๆนะ trick นะเอาจริงๆ trick นี่ไม่ควรซื้อตั๋วไว้ก่อนเลย <laughs> มันต้องค่อยๆซื้อไปมันต้องทำให้ตั๋วน้อยๆก่อนสุ่มค่อยๆสุ่ม
君も僕の友達になってくれる？
นะครับผมแต่ว่าผมทำเป็นคอนเทนต์ไง อัดมาทีเดียวเลย80ใบ มา ผ่านไปแล้ว30รอบยังไม่ได้เลยซึ่งเพื่อนผมอ่ะผ่านไป30โลอ่ะผ่านไปแค่20โลอ่ะได้ตัวมาเต็มเลยได้การ์ดมาเต็มเลย โอ้โห มาครั้งที่40ประตูทองแล้วก็ชุดสวยๆชุดเดรสสีน้ำเงินลืมตาอ้าปากไหม แย่แล้วคุณโคตร <laughs> แย่แล้ว ดวงผมสวัสดีด้วยนะครับทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะครับผม โอ้โห โอ้โหตรงนี้ไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไปเศษเราเอาเศษไปแลกตั๋วแล้วก็สุ่มเพิ่มได้นะครับผมเกมมันค่อนข้างดี มันเอาเศษไปทำประโยชน์ประตูทองแล้วเป็นชุดธรรมดาลืมตาอ้าปากไหม ต้องลุ้นให้น้องผู้หญิงคนนั้นเป็น น้องผู้หญิงคนนั้นเป็น ชุดเดทสีน้ำเงินด้วยนะครับผมโอ้กดข้ามรัวๆเลยวะ กดข้ามรัวๆเลยวะมาลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย ขอ SR ตัวหนึ่งมาให้ชื่นใจก่อน อีก10ตัวโอ้โหเราเหลือแค่30ตัวให้ลุ้นกันนะครับผมมาลุ้นกัน มาโอ้ชุดเดทลืมตาอ้าปากเฮ้ยไม่เหรอ ถามจริง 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 มาตรงนี้ได้ชามี่ซ้ำอ่ะโอเคชามี่ก็ใช้ได้นะครับชามี่ใช้ได้เหลือ20ครั้ง ทุกคนครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์หน่อยประตูเงินด้วย ประตูเงิน โอ้ไม่ลืมตาอ้าปากโอ้ใครจะสวยเท่าผม ใครจะสวยเท่าผม โอ้ย ผม70ครั้งลุง7รอบเลยเหรอเกินไปเกินไปตรงนี้ มากดข้าม <laughs> มา โอ้โห ต้องเติมเพิ่มแล้วล่ะ10ตัวสุดท้าย10ตัวสุดท้ายประตูทองพร้อมกับชุดธรรมดาลืมตาอ้าปากไหม เฮ้ยถามจริง80รอบ <laughs> เฮ้ยถามจริง80รอบ คุณ80รอบนะคุณ ต้องเติมเพิ่มแล้วล่ะ
僕の
โอ้โห80 รอบคุณพ่อคุณ โอ้โห80 รอบพ่อคุณ ของจริง โอ้ไม่มาเลย ไม่มาเลย80 รอบผ่านไปโห ยอดเลย แล้วก็ มันจะมีเอาเศษไปแลกได้นะครับผม <laughs> พูดนี้ก็คือเอาเศษทองไปแลกนะครับการ์ดก็ใครเติมเยอะๆก็ได้เหมือนกันนี่ฮะโอ้โหเรามีแค่9 SR แลกอันนี้ไม่ได้ มันใช้20ในการแลก10ตั๋วนะครับผมโอ้โหส่วนเศษพวกนี้เอาไปทำอะไรเศษเนี่ยเอาไปแลกนี่ได้นะ เอาไปแลกนี่ได้นะครับแลก stamina พลังงานรองเท้าเนี่ย เศษของพวก R นะครับผมเอาไปแลกได้ นะครับผมโอ้ยนี่ก็มีไม่พอนะครับผมแม่ ต่อไปมันต้อง คิดว่าต่อไปต้องเติมแล้วล่ะ <laughs> ไปดูแพ็คที่น่าเติมหน่อยดีกว่า ระหว่างนี้ โอ้โห เดี๋ยวคลิปหน้ามาอธิบายอีกทีหนึ่ง39 บาทนี่ก็น่าซื้อนะได้ทั้ง5ตัวนะครับผม200 บาท อ่ะพวกนี้น่าซื้อหมดนะครับผม ตรงนี้แพ็คฉลองเปิดตัว โอ้ได้ตั๋ว7ตั๋วสำหรับ300ก็โอเค870อยู่ แพ็คผ่านเนื้อเรื่องอันนี้750ครับได้ตั๋ว พวกนี้ด้วยนะ โอเค750ก็น่าซื้อนะครับน่าซื้อไปหมดเลย อันนี้ โอเค ต่อไปสายสัมพันธ์ไม่ต้องซื้อก็ได้สำหรับใครที่ขยันฟาร์มอยู่แล้วนะครับ โอ้แล้วนี่เพชรดำ โอเคเพชรสีอันนี้ก็ควรซื้อครับ375 บาทเป็น รายวันนะครับผมจะได้ตามวัน นี้เลย ได้เพชรทุกวันนะครับก็ควรซื้อไว้ ต่อไปก็สมาชิกรายเดือนนี่200 บาทก็น่าซื้อครับ ไอ้สองอันเนี้ยควรซื้อเพราะว่าถ้าได้เพชรสะสมก็ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่นะครับผม ส่วนอันนี้ยังไม่ต้องซื้อ ยังไม่ต้องซื้อ แต่ว่ามันเพชรคูณ2หรือเปล่าเพชรคูณ2หรือเปล่าซื้อครั้งแรก ตรงนี้ แล้วก็ที่น่าซื้ออีกอย่างหนึ่งก็คือ pass ครับเป็น pass Battle Pass Battle Pass เพราะว่ามันจะแจกตัวเลยนะครับผม550 บาทแต่ว่าต้องทำภารกิจให้หมดซึ่งถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆมันโอ้โหนี่ก็จะปลดหมดแล้วนะ นี่ก็จะปลดหมดแล้วนะ ครับผม นี่ฮะ ใช้ Black Crystal ใช้เพชรไปนะครับผมซีซั่น1ของเรา ก็แพ็คนี้ก็น่าสุ่มเหมือนกัน นะครับ550 บาทสำหรับ Battle Pass โอ้โหอัญเชิญ20 ทีผ่าน quest สรุปสุ่มไป80 ใบ ไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวต้องไปเติมมาแก้แค้นหน่อยนะครับผมเดี๋ยวต้องไปเติมมาแก้แค้นหน่อย สำหรับวันนี้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า